แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 3 รอง 8 ครับผม ตัวเน้น 33 กับ 85 นะครับ เด่น 3 รอง 8 เน้น 33 กับ 85 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 18 ครับผม กุมภาพันธ์ 2568 ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 3 ครับผม เด่น 3 รองเป็น 8 นะครับ เด่น 3 รอง 8 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 0 3 3 ครับ ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 8 8 5 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา 0 3 3 ครับผม 3 ตัวเด่นครับ แล้วก็ 8 8 5 ครับผม 3 ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น3ครับผมเด่น3เด่น3ตัว0 3 3นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้30ครับผม32ครับ32ก็จะแปลงมาจาก33นะครับผม3 2ตัว สุดท้ายเลยเด่น3รอง8ครับเด่นรองรวมกัน3 8ครับผม รอง8นะครับผมรอง8รอง3ตัว8 8 5ครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้82ครับผม85ครับ82นี่ก็จะแปลงมาจาก88นะครับผม8 2ตัวครับผม ตัวกันไม่มีนะครับผมวันนี้ตัวกันไม่มีครับ ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่18กุมภาพันธ์2568ครับ วันนี้ได้เด่น3รอง8ครับผม เด่น3ตัว0 3 3รอง3ตัว8 8 5ครับผม เด่น3รอง8นะครับเด่น3ตัว0 3 3รอง3ตัว8 8 5ครับผม เด่น2ตัวครับผม30 32 33 38รอง2ตัว82 85 88ตัวกันไม่มีครับผม เด่น2ตัวนะครับผม30 32 33 38รอง2ตัว82 85 88ตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น3รอง8นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น3รอง8ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่33ครับผม33กับ85นะครับ33กับ85ครับผมวงผิดที่33กับ85นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ